เรื่องของมิติเรื่องความปลอดภัยของ นักเรียนและคุณครู ซึ่งแม้ว่าเราพูดกันอยู่บ่อยอย่างไรเราก็ยังมีประเด็นที่ ชวนให้คิด และให้ระมัดระวัง ก็คือในห้วงเวลา สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะมีเหตุการณ์ที่ เกิดกับ นักเรียนกับคุณครูเราหลายๆเหตุการณ์ถ้าหากพวกเราติดตามในทางสื่อมวลชน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่พบเนี่ย มันจะเป็นปัญหาที่เกิดระหว่างเด็กกับเด็กนักเรียนด้วยกันเนี่ยจะมีค่อนข้างสูงมากนะครับ เช่นโรงเรียนหนึ่ง ทะเลาะวิวาทกับอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับ และในขณะเดียวกันรุ่นพี่กับรุ่นน้อง ในโรงเรียนเดียวกัน ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง และนอกจากนั้นเนี่ย ก็ยังมีประเด็นระหว่างคุณครูกับนักเรียนนะครับ และรวมไปถึงนักเรียนกับผู้ปกครอง ก็มีปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ใน 3-4 มิตินี้ เพราะฉะนั้นอยากจะขออนุญาตใช้เวลาวันนี้นะครับสื่อสารไปยังคุณครู ที่รักทุกท่านว่า เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า2ปีกว่านะครับผมย้ำนะว่า2ปีกว่า กับการที่ คุณครูกับนักเรียนเนี่ย ไม่ได้พบกันนะครับไม่ได้อยู่ด้วยกัน และนักเรียนเขาอยู่ที่บ้าน แล้วก็อยู่ที่บ้านไม่ธรรมดาอยู่กับคอมพิวเตอร์ อยู่กับเครื่องมือสื่อสาร นะครับไม่ได้พูดคุยกับผู้คนเท่าใดนัก แต่พอมาวันหนึ่งเนี่ย เขาเหล่านั้นกลับมาอยู่รวมกัน ทีนี้วิธีการใช้ชีวิตเนี่ยมันก็จะมีประเด็นที่ทำให้เกิดความไม่เข้าใจ นะครับหรือเกิด ความรู้สึก ตลอดจนวิถีชีวิตเขาเปลี่ยนไปเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นอยากจะขอความร่วมมือหรือขอร้องคุณครูว่า ในห้วงเวลา ขณะนี้นะครับ อยากจะให้คุณครูได้ใส่ใจในเรื่องการสังเกตดูแลพฤติกรรม หรือช่วย สร้าง แรง นะครับจูงใจ ให้นักเรียนนั้นได้เห็นความสำคัญของการอยู่ร่วมกันในวงสังคม ที่พบปะกันระหว่างผู้คนกับคนนะครับ มันจะไม่เหมือนคนกับเครื่อง ทำยังไงจะมีความรู้สึกว่าหนึ่ง การอยู่ร่วมกันนั้น การให้อภัยกัน การยอมรับความแตกต่างของ กันและกัน มันควรจะเกิดขึ้นอย่างไรด้วยวิธีการไหน นะครับ อันนี้อยากจะให้คุณครูได้ใส่ใจเป็นพิเศษเพราะว่า ถ้าเราทำสิ่งนี้ไม่ได้เนี่ย มันก็จะเกิดเป็นความขัดแย้งแล้วก็จะเป็นปัญหาในเชิง การทำงานหรือเกิดปัญหาในการอยู่ร่วมกันของเด็กนักเรียนด้วยกันเอง หรือนักเรียนกับคุณครูเอง มีปัญหาหลายอย่างที่นักเรียนตัดสินใจทำ โดยไม่ได้ปรึกษาหารือกับคุณครูก่อน แล้วทำยังไงคุณครูจะเป็นที่ปรึกษาเป็นที่พึ่ง ของนักเรียนให้ได้ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากและก็ขอความร่วมมือ กับคุณครูทุกคนนะครับ เพราะวันนี้เราจะบอกว่าเราจะทำโรงเรียน ให้เป็นโรงเรียนที่ปลอดภัยเป็นโรงเรียนแห่งความสุข เพราะฉะนั้นคนอยู่ด้วยกันระหว่างครูกับครู ครูกับนักเรียนครูกับผอ.โรงเรียนมันต้องอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขบนพื้นฐานความเข้าใจกันและกันนะครับ ก็อยากจะส่งความปรารถนาดีและความห่วงใยในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งที่อยากให้ท่านได้ สังเกตท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ในห่วงเวลานี้ก็เช่นเดียวกันก็ต้องสังเกตเด็กนักเรียน หมั่นตรวจตรา เริ่มตั้งแต่โดยเฉพาะโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนพักนอนนะครับ ที่มีนักเรียน <coughs> มาจากบ้านและมาอยู่รวมกันที่โรงเรียน ท่านผู้อำนวยการต้อง หมั่นในการที่จะ เฝ้าดูแล ตรวจสอบถึงมาตรการในการดูแลการเฝ้าระวัง ในมิติต่างๆของความปลอดภัย นะครับอันนี้ก็ขอ ฝากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับ ได้ตระหนักเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญในห้วงเวลา ผมคิดว่าถ้าเขาอยู่ร่วมกันได้อย่างเข้าใจกันในช่วง3 เดือน 4 เดือนเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะปรับตัวกันอยู่ร่วมกันได้เองโดยธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็ฝากเน้นย้ำ